ว่าดังๆนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อ้าวทีนี้เรากราบ ว่าตาม กล่าวขอขมา โอ้สูงวัยคุณพ่อคุณแม่ของเรา มาตามมาตาม
นั่งไม่ไหวแล้วคัตมัดแล้ว
จ้ามาจ้า วจีกัมมัง กายกัมมัง มโนกัมมัง วากินจิตโตสัง ขมัตตเมพันเต ข้าพเจ้า ประมาทพลาดพลั้ง ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ด้วยกายก็ดี วาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี เจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี ขอให้คุณพ่อคุณแม่ โปรดอภัย ให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเถิด เอาพานที่ลูกหลานจะเตรียมไว้อะ มาถวาย
เจมาเจมาเจมา
มายกให้ท่านนะ
เจเราอยู่นะ
ได้ยายทุมเพิ่งมา
เจเราไม่รักเจเราเดี๋ยวก็ตันไง เจเราเนี่ยฮะอ๋อ
ให้ลานให้ลานเขาว่าให้ลานเขาอ่ะ
ไม่ใช่
ขนลุก
เอามาที่หลังดีกว่า เอาแค่ เอาน้ำก่อนนะ น้ำให้
ให้หลานเขาห่มให้
เดี๋ยวน้ำตก
ยาย
แล้วก็ นี่ก่อนอื่นนะ ส่งน้ำพระก่อนแล้วก็
ไปแล้วตายกไปแล้ว
ส่งน้ำพระก่อนนะ
ข้ามขั้นเรียกกลับมา โอ้ตายกข้ามขั้นแล้วเว้ย
ให้แม่เนี่ย
เอาไปลูกไปส่งน้ำพานก่อน ไปไป
เล่นมาดิ
ให้คนโตให้คนโตมาส่ง ไปส่งน้ำพานกัน
ไปนั่ง
มาไปมากันนะให้ตายายยายนะให้ยายก็ให้ตายาย
แม่สองคนนั้นก็มดเลยนะ
ไอ้หนุ่มแบบไหน
ขอส่งน้ำพระแล้วก็กลับไปนั่งที่ กลับไปนั่งที่
เนี่ย เอเนี่ย ไงเนี่ย
ยังไงต่อไป
น้ำแรงจัดเลยดูแล
เอ้า ต่อไปก็เอาเลยจัดการ
จัดเลยเนี่ย
ลุงส่งน้ำพระก่อนทุกคนก็น้ำพระก่อนนะน้ำพระก่อนแล้วก็ต่อไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนใครจะส่งก็ส่ง
แล้วพวกเราต้องทำใจหน่อยนะ น้ำแรงจัดเลยเนี่ยดูเลยเนี่ย
เอา ลูกหลานเนี่ยเนาะพร้อมแล้วก็มา ขอบกระบาดแล้วก็เอาน้ำเนี่ย รดที่ข้อมือท่านล้างเท้าท่านไปเลยครับ
ให้น้ำอย่างงี้ น้ำคนเดียวอะฮะ
เชิญเลยครับ
เชิญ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 นั่งนั่ง
ส่งน้ำพระก่อนส่งน้ำพระก่อน
เอา
แล้วในทีนี้
ไป เข้ามาเข้ามา
ถ่ายรูปไปหลายขั้นตอนจริงเลย
อย่าช้า
งงว่าทายกเนี่ย
งง
งง ปีนี้เปลี่ยนรูปแบบอ่ะ ยกที่เราอ่ะ
ว่าก็ไปเลยต่อ
ถูกต้องถูกต้อง
เราแย่แล้วนั่นแหละแม่ว่าแล้ว
แย่แล้วไปเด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 ตาม
ต่อหลัง
เดเดตามเดเดตามเดเดตาม เดเดตาม
เอามาแข่งแต่กันหน่อยสิ
จริงว่ะ ไม่ได้อาบอะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรปีนี้น้ำคนเดียวนะน้ำคนเดียว
ใครจะรับผิดชอบ
น้ำคนเดียวให้น้ำน้อยหน่อย น้ำคนเดียวนะครับน้ำคนเดียวให้น้ำน้อยนะครับน้ำคนเดียว ไม่ใช่ไม่ใช่ น้ำคนเดียวให้น้ำน้อย เอาน้ำคนเดียวเนี่ยไม่แล้ว อาจารย์เนี่ยเป็นยังไงอะนะ ครับ นาคตัวเดียวนะครับให้น้ำน้อยนาคตัวเดียว นาคตัวเดียวนาคตัวเดียวครับ
เงินทองไม่ต้องเอาเนี่ยนะ ลูกหลานเลี้ยงลูกลูกเลี้ยงแล้วลูกเลี้ยงแล้วลูกเลี้ยงแล้ว ให้แข็งแรงอย่างเดียวให้แข็งแรงอย่าให้
เห็นไงนาคตัวเดียวมันก็เยอะแยะหาละ นาคตัวเดียวไอ้น้ำน้อยตัวเดียว นาคตัวเดียวนะครับนาคตัวเดียวไอ้น้ำน้อย
มันเป็นยังไงเลยโฟกัสหลอกอะ
เชิญรัก
เข้ากำลังไม่เข้าไม่แถว
นาคตัวเดียวนะครับไปน้ำน้อยนะครับ